ภาพชัดทั้งกลางวันกลางคืนกล้องหน้ากล้องหลังฝนแรงๆแบบนี้ก็ไม่พังทนชิบหายติดตั้งก็ง่ายๆเสียบแบบนี้แล้วก็ไปลุยกันได้เลย
ตาก
เล็กเบากระทัดรัดอยู่ข้างๆไม่เกะกะสายตาภาพชัดสว่างคาตาทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังคือกล้อง
นี่
MUFU V20s กล้องที่กำลังเป็นกระแสรีวิวเวอร์อยู่ใน TikTok ตอนนี้กล้องหน้าและกล้องหลังของเขาให้เป็นเลนส์6ชิ้นแบบกระจกภาพคมชัดใสปิ๊งแถมเขายังยัดเซ็นเซอร์ CMOS มาให้ภาพจึงสว่างทั้งกลางวันกลางคืน เลนส์ก็ดีเซ็นเซอร์ก็ดีแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบกันน้ำ IP66 ไม่กลัวฝนไม่กลัวฝุ่นแบบนี้ลุย แบตเตอรี่ให้มามากถึง 3,100 มิลลิแอมใช้งานต่อเนื่อง 7.5 ชั่วโมง ใช้กันยาวๆกันไปเลยครับเพื่อนๆว่าแล้วไม่รอช้าเปิดกล่องมามีอะไรมาให้ดูบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นคู่มือนะครับเพื่อการใช้งานเข้าใจฟังก์ชันการใช้งานแต่ละฟังก์ชัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น shield กันลมเพื่อป้องกันเสียงลมเข้ามาในกล้อง อันนี้เป็นสาย USB Type C เพื่อเสียบชาร์จและถ่ายโอนข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์ ส่วนอันนี้ขาดไม่ได้เพราะเป็นตัวหลักในการยึดกล้องและเป็นตัวเปิดกล้อง อันนี้เป็น memory แนะนำให้เป็นเวอร์ชัน30 ขึ้นไปนะจ๊ะ จะได้ถ่ายลื่นๆไหลๆชัดๆเปิดจุกมาตรงนี้จะเป็นช่อง USB Type C สำหรับชาร์จและการถ่ายโอนข้อมูล ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องใส่ memory card ที่เราเอา memory card ใส่เข้าไป หลังจากที่เราใส่ memory card หรือชาร์จเสร็จแล้วอย่าลืมปิดจุกยางตรงนี้ให้สนิทด้วยนะ เพื่อป้องกันน้ำและฝุ่นละอองที่อาจเข้าไปได้ทำความเสียหายให้กับตัวเครื่องเอาไหนบอกกันน้ำกันน้ำได้แต่มึงต้องปิดจุกนี่ไงไอ้เวรวิธีใส่ memory ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรหงายแผ่นทองแดงหงายขึ้นแบบนี้แล้วก็ดันเข้าไป กดหนึ่งทีให้ดังกึกแล้วดันเข้าไปแบบนี้ก็ใช้ได้เลยอ้ออย่าลืมปิดจุกยางด้วยนะจ๊ะวิธีเสียบชาร์จก็ไม่ยากเย็นอะไร ก็เปิดตรงนี้แล้วเอาสาย Type C เสียบเข้าไปตรงนี้ เสียบจึกเข้าไปให้อยู่ลักษณะนี้แบบนี้เลยนะจ๊ะส่วนปลายอีกด้านหนึ่งเราก็เอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์ที่เรามีอยู่นะจ๊ะอะแดปเตอร์ที่เรามีต้องมีช่องที่เป็น USB Type C แบบนี้นะแล้วก็เสียบเข้าไปที่ปลั๊กไฟได้เลย เวลาชาร์จดูยังไงว่าแบตเต็มไฟแดงติดค้างอยู่แสดงว่ากำลังชาร์จไฟแดงดับแสดงว่าชาร์จเต็มแล้วถอดปลั๊กได้เลยขายึดตัวนี้จะเป็นตัวเปิดเครื่องด้วยให้ยึดเข้าไปแบบนี้ เสียบปุ๊บนับ1ถึง10 เสียงจี๊ดยาวๆดังขึ้นแบบนี้แสดงว่าเครื่องติดแล้ว เราก็ไปตั้งค่าเครื่องได้เลย การตั้งค่าเครื่องก่อนทุกครั้งเราต้อง format ใส่ memory ก่อนนะ แล้วก็กด format ที่รูนี้ เพราะถ้าเราไม่ทำแบบนี้การตั้งค่าต่อไปจะทำไม่ได้ รอสักครู่เสียงตี๊ดยาวๆแบบนี้แสดงว่าเครื่อง format สำเร็จเรียบร้อย
ไปตั้งค่าต่อกันได้เลย
ก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่ Play Store เพื่อโหลดแอป กดค้นหาคำว่า MUFU MUFU ใครยังไม่ได้ติดตั้งก็กดติดตั้งได้เลย อย่างของผมติดตั้งแล้ว ผมก็จะกดเปิดได้เลย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วผมก็จะมากดเปิดแอปที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือ เมื่อเข้ามาหน้านี้ให้เรากดยอมรับเงื่อนไขให้เรียบร้อยนะครับ กดถัดไปก็จะให้เราระบุตำแหน่งเราเลือกได้เฉพาะครั้งนี้หรือว่าขณะใช้แอปได้ จากนั้นก็กดเพิ่มกล้องตรงปุ่มนี้ได้เลยครับ ระบบจะนำเรามายังหน้า Wi-Fi จากนั้นก็ตามหาชื่อ MUFU V20s นี่ตรงนี้เลยเจอแล้ว กดเข้าไปเลยกดเชื่อมต่อ
เมื่อ
Wi-Fi ระบบจะให้เราใส่รหัสเราก็ใส่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้เลยเชื่อมต่อเข้าไปได้เลย
กด
ก็จะมาขึ้น Wi-Fi ด้านบนแบบนี้ จากนั้นให้เรากดยอมรับเงื่อนไขเชื่อมต่อ Wi-Fi ตรงนี้นะครับว่าจะเลือกเชื่อมต่อเฉพาะครั้งนี้หรือว่าเชื่อมต่อเสมอผมเลือกเสมอนะเชื่อมต่อเสร็จก็กดกลับมายังหน้าแอปได้เลยครับรอระบบโหลดโปรแกรมนิดนึงนะครับแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ด้านล่างก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จให้เรากด
ครับ นี้
format ตรงนี้ได้เลยครับเมื่อเรากด
ครับ
format ระบบจะแจ้งเตือนเราอีกทีให้กดตกลงไปได้เลยเสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่า
เสร็จ
format สำเร็จถัดมาจะเป็นการปรับตั้งสมดุลการเอียงแนะนำให้ไปนั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์และตั้งตัวตรงก่อนนะครับแล้วค่อยกดปุ่มจากนั้นเราก็กดปุ่มนี้ไปเลยครับเครื่องจะปรับตั้งค่าให้เราโดยอัตโนมัติกดตกลงไปได้เลยเสร็จแล้วเครื่องจะหมุนเข้ามาสู่หน้าจอแล้วครับตอนนี้คือเครื่องติดแล้วใช้งานได้แล้วครับจะขึ้นแบบนี้เลยระบบจะแนะนำปุ่มต่างๆให้เรากดถัดไปได้เลยเป็นอันเสร็จพิธีนะครับหน้านี้คือหน้ากล้องที่เราจะใช้งานจริงๆการตั้งค่าต่างๆทั้งหมดนี้เราใช้ผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะครับไม่ได้กดที่ตัวเครื่อง
ก่อนอื่น
เรามากดตั้งค่าที่ตัวตั้งค่าก่อนครับรูปเฟืองนะครับว่ามีอะไรกันบ้างใช้งานยังไงกันบ้างอันแรกคือการเปิดปิดการแจ้งเตือนการสั่นสะเทือนเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับต่อมาการบันทึกเสียงนะครับตัวนี้สามารถเปิดปิดได้เราจะเอาเสียงด้วยหรือไม่เอาเสียงด้วยก็ได้นะความยาวแต่ละคลิปเราสามารถตั้งได้ว่า1นาทีหรือ3นาทีครับเซ็นเซอร์ไม่ขนานอันนี้เราตั้งก็ได้หรือไม่ตั้งก็ได้นะครับบันทึกฉุกเฉินอันนี้เปิดไว้ก็ได้ครับ format อันนี้เอาไว้สำหรับ format memory card นะครับโหมดนี้จะเป็นการตั้งค่า Wi-Fi นะครับเราสามารถเลือกได้3นาทีหรือว่าให้เปิดตลอดก็ได้สามารถเปิดปิดลายน้ำที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือที่เป็นชื่อรุ่นและวันที่ได้นะครับการตั้งค่า
เรา
UV White Balance เราก็ตั้งไว้แบบนี้เลยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังตั้งไว้แบบนี้เลยนะครับจำรหัสที่ให้ใส่ครั้งแรก 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ไหมครับเราสามารถตั้งเปลี่ยนรหัสได้จากปุ่มตรงนี้ได้เลยครับตั้งเป็นรหัส Wi-Fi ของเราเลยแบบไม่ซ้ำใครตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็กดกลับมาที่หน้าหลักได้เลยครับแนะนำปุ่มการใช้งานด้านหน้าเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับปุ่มนี้เอาไว้กดดูภาพหรือวิดีโอที่เราบันทึกไว้แล้วนะครับโหมดนี้เอาไว้สำหรับกดบันทึกวิดีโอถ้าวิดีโอไม่ได้บันทึกอยู่นะครับโหมดนี้เอาไว้กดถ่ายภาพนิ่งนะครับและรูปเฟืองนี้ก็คือการตั้งค่าที่ผมเซตให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเราจะมาลองดูภาพที่เราบันทึกไว้แล้วที่เก็บไว้ข้างในนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลยครับกดเข้าไปก็จะเป็นบล็อกวิดีโอที่เราบันทึกไว้เรียงเป็นลำดับแบบนี้นะครับอยากรู้ว่าภาพไหนเป็นภาพมาจากกล้องหน้าหรือภาพกล้องหลังให้ดูตัว
เมื่อ
F กับตัว R นะครับ F คือกล้องหน้า R คือกล้องหลังนั่นเองครับเวลาที่เราตั้ง1นาทีก็จะตัดคลิป1 1นาทีถ้าเราตั้ง3นาทีก็จะตัดคลิป1 3นาทีครับอย่างของผมตั้งไว้3นาทีก็จะแสดงภาพกล้องหน้า3นาทีกล้องหลัง3นาทีนะครับข้อถัดมาที่อยู่ถัดๆกันนะครับอันนี้จะเป็นการดูภาพนิ่งอย่างเดียวครับเมื่อเรากดถ่ายภาพนิ่ง1ครั้งภาพก็จะแสดงจากภาพกล้องหน้าและภาพกล้องหลังพร้อมกันอย่างละภาพนะครับในขณะที่เราเข้ามาดูคลังภาพกล้องก็จะไม่ทำงานไม่ถ่ายวิดีโอนะครับเซตทุกอย่างได้เข้าที่แล้วก็เอาไปติดกับหมวกกันน็อกได้เลยครับอย่าลืมทำความสะอาดพื้นผิวก่อนเอาไปติดด้วยนะครับติดแล้วก็สามารถปรับองศาก้มเงยแบบนี้ได้โดยเอาไปปรับองศาตอนที่เรานั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์นะครับวิธีถอดตัวกล้องออกก็แค่ง้างสลักตรงนี้ลงไปแล้วก็ดันกล้องขึ้นด้านบนนะครับวิธีกลับเอามาติดใหม่ก็แค่สวมลงไปที่สลักแบบนี้ครับง่ายๆเลยไปว่าแล้วก็ไปลุยทำงานกันได้เลยครับ
ใส่แล้วก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่เลยอยู่ข้างๆหมวกผม
และนี่คือวิธีใช้และฟังก์ชันการทำงานทั้งหมดของ MUFU V20s แบบจัดเต็ม อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อบนท้องถนนอันตรายอย่างยิ่ง อย่าปล่อยให้ตัวเองเจ็บฟรีโดยไม่มีหลักฐานอะไรเลย ภาพชัดทั้งกลางวันกลางคืนแบบนี้คือหลักฐานชั้นดีไม่เจ็บฟรีแน่นอน ดูคลิปมาทั้งหมดแล้วสนใจกล้องดีๆตัวนี้โปรโมชั่นโคตรจะดีไม่ได้มาบ่อยๆ รีบไปสอยกันในตะกร้าได้เลย